ดอกเตอร์พันอาจ ชัยรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนเปิดเผยว่า ขณะนี้กองทุนยุวสตาร์ทอัพ ซึ่งดำเนินงานโดย เอ็น ไอ เอ ร่วมกับ เทดฟัน กำลังเดินหน้าปั้นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่มีไอเดียและความฝันในการสร้างธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรม ภายใต้โครงการชื่อ การพัฒนาแนวคิดเพื่อสร้างรูปแบบธุรกิจนวัตกรรม ให้เงินสนับสนุนทุนมูลค่า หนึ่งแสน บาท ให้แก่ทีมยุวชนสตาร์ทอัพที่เป็นสมาชิกศูนย์บ่มเพาะภายใต้โครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้น สำหรับการพัฒนาแบบจำลอง หรือการพิสูจน์ความเป็นไปได้ด้านการตลาดเบื้องต้น ค่าจัดทำแผนธุรกิจที่มีศักยภาพ และค่าที่ปรึกษาวิเคราะห์รูปแบบธุรกิจ และมุ่งส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการในรั้วมหาวิทยาลัย ให้สามารถต่อยอดธุรกิจได้จริง ผ่านโปรแกรมการเริ่มต้นสร้างธุรกิจนวัตกรรม ที่ให้เงินสนับสนุนทุนมูลค่าตั้งแต่ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทแก่ทีมยุวสตาร์ทอัพ ซึ่งเป็นนิสิตนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก หรือเป็นบัณฑิตที่จบใหม่ไม่เกิน ห้า ปี โดยหลังจากที่มีการเดินสายจากกิจกรรมโรดโชว์ของกองทุนยุวสตาร์ทอัพเมื่อเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีนิสิตนักศึกษาและบัณฑิตจบใหม่ให้ความสนใจในโครงการ การพัฒนาแนวคิดเพื่อสร้างรูปแบบธุรกิจนวัตกรรมและโปรแกรมการเริ่มต้นสร้างธุรกิจนวัตกรรมเป็นจำนวนมากทำให้มีผู้ยื่นข้อเสนอโครงการเข้ามายังกองทุนกว่า สองร้อยห้าสิบ โครงการจากทั่วประเทศ นายนิคมปัญญาทวีกิจไพศาล ผู้จัดการเทสฟันกล่าวว่า ขณะนี้เทสฟันและ เอ็น ไอ เอ ได้ดำเนินการชี้แจงขั้นตอนและกระบวนการพิจารณาโครงการ แก่หน่วยบ่มเพาะธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรมทั้ง สิบหก ศูนย์ทั่วประเทศแล้ว โดยมีระยะเวลาดำเนินการพิจารณาผู้ที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาในรอบแรกกว่า สองร้อยห้าสิบ โครงการ และประกาศผู้ผ่านคัดเลือกดังนี้ ระยะที่หนึ่งจะเริ่มพิจารณาโครงการและประกาศผลผู้ผ่านการคัดเลือกที่ได้รับทุนสนับสนุนในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม ระยะที่สอง จะเริ่มพิจารณาโครงการและประกาศผลผู้ผ่านคัดเลือกได้รับทุนสนับสนุนในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน และระยะที่สาม จะพิจารณาโครงการและประกาศผลผู้ผ่านการคัดเลือกที่ได้รับทุนสนับสนุนในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกรับทุนในโครงการการพัฒนาแนวคิดเพื่อสร้างรูปแบบธุรกิจนวัตกรรมและโปรแกรมการเริ่มต้นสร้างธุรกิจนวัตกรรมนั้น สามารถติดตามผลการคัดเลือกได้ตามช่องทางอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ และข่าวประชาสัมพันธ์จากศูนย์บ่มเพาะภายใต้โครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้นที่เป็นสมาชิก หากท่านใดสนใจเข้าร่วมโปรแกรมการสนับสนุนกองทุนยุวสตาร์ทอัพ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทดฟัน ดอท โมส ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์ที่ ศูนย์ สอง สาม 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สี่ศูนย์เจ็ดสอง สี่ศูนย์เจ็ดสี่